สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube ครับ ผมมาอัปเดตรถ สอง คันนะครับ ที่กำลังตกแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราคุมงานกันตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็ถึงประมาณหกโมงครึ่งแล้ว ช่วงเย็นแล้วนะครับผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ มาถึงคันด้านหน้าเราเนี่ยครับ เราตกแต่งอะไรไปบ้างก็คือกระจังหน้าชุดวิกเตอร์นะครับ ทั้งชุดเลย อันนี้คือ full set นะครับ ครบเลยครับ มีทั้งกระจังหน้า แล้วก็ตัวสเกิร์ต ชุดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังคิ้วล้อมีมาครบ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ขอบ ยี่สิบ เป็นยางโตโยนะครับ คันนี้เรา wrap หลังคาด้วยเห็นไหมครับ เป็นดำเงา ให้คู่กับตัวรถที่เป็นตัวสปอร์ตเขาจะตัดดำเงามาอยู่แล้ว นี่ครับ คันนี้แต่งเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือเราพร้อมส่งมอบได้เลย เดี๋ยวเราส่งล้างขัดเคลือบสีนะครับ ก็ส่งมอบลูกค้าได้แล้ว ไฟท้ายเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ทั้งเซ็ตเลยนะครับ เป็นไฟท้ายทรง Cayenne ที่มันจะมีไฟเส้นยาวๆตรงนี้ครับ ขึ้นมา โอเค คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคัน แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ ที่เราตกแต่งเสร็จแล้วเหมือนกัน พร้อมส่งมอบแล้ว คันนี้ครับ Everest Sport อีกหนึ่งคันครับ เราก็คุมการตกแต่งกันทั้งวันเลยครับวันนี้ คันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใส่ชุดวิกเตอร์นะครับ แต่เปลี่ยนเฉพาะตัวยางนะครับ ให้เป็นยางของโตโย อ่า แล้วแต่นะครับว่าสไตล์ไหนชอบแบบไหนเราจัดการให้ได้หมดนะครับ นี่ครับชุดวิกเตอร์นะครับ ตัดคิ้วล้อดำเงา นี่ด้านท้ายครับ อ่า คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปว่าเสร็จสองคันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวล้างขัดเคลือบสีนัดวันลูกค้ามารับรถ หรือว่าลูกค้าให้เราไปส่งเราก็บริการนะครับ แต่สองคันนี้ครับลูกค้ามารับที่โชว์รูม ก็เดี๋ยวตกแต่งอ่าขัดเคลือบสีเสร็จเรียบร้อยก็เอาขึ้นไปจอดด้านบนเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคัน คันนี้ครับเป็นตัวสี่คูณสี่ครับ นี่ครับอีกหนึ่งคันครับ เรากำลังเริ่มตกแต่งแล้วนะครับ ลูกค้าไฟแนนซ์ผ่านแล้ว นี่ครับ เราเบิกรถมาเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะตกแต่งแล้วนะครับ เป็นตัวสี่คูณสี่นะครับ ไทเทเนียม เดี๋ยวเรามารอดูครับวันนี้เราจะแต่งอะไรเป็นแบบไหนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมมาอัปเดตคร่าวๆให้ฟัง ก็วันนี้เสร็จสองคันนะครับ ก็คือตัวสปอร์ตหนึ่งคันแล้วก็คันนู้นอีกหนึ่งคันนะครับ เสร็จสิ้นสองคันครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นครับ ยินดีให้บริการครับ ไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหน ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกที่นะครับ มีบริการส่งรถทุกจังหวัด โอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเอเวอเรสต์ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับ ยังไงก็ตกแต่งได้แบบสบายใจขึ้นครับ โดยไม่เป็นภาระลูกค้าอย่างที่ผมเคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ